smmtv Sports and Variety สดจริงลีกภูมิภาค รอบรั้วดิวิชั่น สอง ขอนำเสนอ กระรอกขาวเจ้าสนามร้อยเอ็ดยูไนเต็ดทีมใน เอ ไอ เอส ลีกภูมิภาคดิวิชั่น สอง ในโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่ขณะนี้ลงเตะไปแล้วทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด นัด ชนะ สิบห้า เสมอ แปด และแพ้ สี่ นัด ยิงประตูรวมได้ ห้าสิบสี่ ประตู เสียทั้งหมด ยี่สิบห้า ประตู เก็บได้ ห้าสิบสาม คะแนน รั้งอันดับจ่าฝูงของตารางจากทั้งหมด สิบหก ทีม โดยแบ่งเป็นผลงานในการเล่นเป็นเจ้าบ้าน สิบสาม เกม ชนะ สิบเอ็ด เกม เสมอ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง เกม ยิงได้ สามสิบห้า ประตู เสีย สิบสอง ประตู ส่วนผลงานในการเล่นเป็นทีมเยือน สิบสี่ เกม ชนะ สี่ เสมอ เจ็ด แพ้ สาม เกม ยิงได้ สิบเก้า ประตู เสีย สิบสาม ประตู ผลงานในบ้านของทัพกระรอกขาวนั้น โชว์ฟอร์มในบ้านได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆครับ สำหรับผลงาน สาม นัดล่าสุดของทีมร้อยเอ็ดยูไนเต็ด ชนะ หนึ่ง เกม และ สอง เกมล่าสุดพ่ายทั้ง สอง เกม ผลิตสกอร์ได้ทั้งหมด ห้า ประตู เสีย สาม ประตู ร้อยเอ็ดจ่อแชมป์อีกฤดูกาลในปีนี้ ซึ่งจะเข้าไปเล่นรอบแชมเปี้ยนลีกอีกครั้ง ซึ่งฟอร์มในตอนนี้อาจจะ drop ลงไปใน สอง นัดที่ผ่านมา ซึ่งพลิกล็อกพ่ายในบ้านให้กับชัยภูมิและมหาสารคาม ส่งผลไปถึงแฟนบอลที่ตกใจกับฟอร์มของทีม โดยการเปิดเผยจากโค้ชบูจักรราชทนหงสา กับตำแหน่งใหม่นั้นก็คือผู้จัดการทีม ซึ่งพยายามจะปรับเปลี่ยนให้ทีมเหมือนลีกอังกฤษ โดยโค้ชบูได้กล่าวถึงทีมในตอนนี้ว่า ฟอร์มของทีมร่วงไป สอง นัด แต่ก็ยังมั่นใจในเส้นทางของทีมในตอนนี้ โดยการเข้าไปเล่นในรอบแชมเปี้ยนลีกมีมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเรื่องแชมป์นั้นคงต้องรอดูกันต่อไป ซึ่งช่วงนี้โปรแกรมนอกบ้านทุกแมตช์ถือว่าหนักพอสมควร เพราะทีมก็อยากจะล้มทีมหัวตาราง แต่จะพยายามเก็บแต้มในบ้านให้ได้ ตัวผู้เล่นบาดเจ็บและแบนนั้นมีแค่รายเดียวคือ วิษณุศักดิ์อุ่นน้อย นอกนั้นฟิตสมบูรณ์ดีทุกราย ปีนี้ครับร้อยเอ็ดได้โค้ชอดีตทีมชาติไทย รุ่งเพชรเจริญวงศ์เข้ามารับหน้าที่คู่หูกับโค้ชบู มาช่วยในเรื่องการ training นักเตะ โดยโค้ชบูวางโปรแกรม วางแผน วางแท็กติก และให้คำปรึกษา มีการคุยร่วมกันตลอด ทำให้ทีมมีความพร้อมมากขึ้น ซึ่งโค้ชบูเองได้บอกว่าทำงานได้สบายขึ้น หลังจากที่ผ่านมาทำเองทุกอย่าง สำหรับทีมคู่แข่งในวันเสาร์นี้ โค้ชบูยังได้พูดถึงทีมหนองบัวลำพู เอฟ ซี ด้วยว่า เป็นทีมที่เล่นด้วยยาก เอาชนะยาก เหนื่อยทุกครั้ง และครั้งนี้จะไม่ประมาทอย่างแน่นอน โดยเกมที่ผ่านมาร้อยเอ็ดโดนนำไปถึง สองต่อศูนย์ แต่ตามมาเอาชนะได้ สามต่อสอง ซึ่งมองว่าปลาไหลไฟฟ้าทีมนี้เป็นทีมตัดแต้มทีมหนึ่งเลยทีเดียว ในวันเสาร์นี้ครับ เป็นการเรียกศรัทธาแฟนบอลกลับมาอีกครั้ง ขอให้เข้ามาชมเกมในสนามกันเยอะๆ เพื่อที่จะการันตีเข้าไปเล่นในรอบแชมเปี้ยนลีก ซึ่งถ้าได้เข้าไปโค้ชบูโวยเลยว่าสามารถขึ้นไปเล่นในลีกดิวิชั่นหนึ่งได้อย่างแน่นอน ในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ครับกระรอกขาวเจ้าสนามร้อยเอ็ดยูไนเต็ดทีมอันดับที่หนึ่งของตาราง จะเปิดบ้านรับการไปเยือนของปลาไหลไฟฟ้าหนองบัวลำพู เอฟ ซี ทีมอันดับที่ สิบสอง ของตาราง smmtv สดจริงลีกภูมิภาค จะถ่ายทอดสดให้ชมกันตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป สำหรับสถิติที่น่าสนใจย้อนกลับไปฤดูกาลที่แล้วร้อยเอ็ดเอาชนะทั้งไปและกลับถล่มประตูไปถึง เก้า ประตู ส่วนในฤดูกาลนี้เลกแรกเสมอกันที่ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ นัดนี้ผลจะออกมาเป็นอย่างไรนั้น ต้องติดตามชมกันทาง smmtv ที่นี่ที่เดียว สำหรับวันนี้รอบรั้วดิวิชั่นสองต้องขอลาไปก่อน สวัสดี
เอ ไอ เอส รักชาติบอลไทย รักและสามัคคีรวมใจกันไว้ เอ ไอ เอส เพื่อลูกหลานคนไทย ร่วมกันก้าวให้ไกลจากวันนี้